อ่านี่ครับมาเลยครับนี่สายไฟนะมาเป็นกองแค่ไหนก็สู้ไหวนะครับ นะปกติเราใช้คัตเตอร์นะครับอ่าปอกสายไฟนี่ มาเถอะครับมีเยอะแค่ไหนยาวแค่ไหน นะตอนนี้สู้หมดนะครับ นี่ให้ดูก่อน นะครับ อ่าเป็นเครื่องปอกสายไฟนะครับตัวนี้ นะ ดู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 นะครับ นี่ เครื่องปอกสายไฟนี่ครับ มีแค่ไหนนะครับมาเถอะเป็นกองนะครับ
วู้ วู้
เห็นไหมครับมาเป็นกองเลยนะครับ
ห้าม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 สงวน
อ่าเป็นกองเลยดู
สงวนแล้วเครื่องนี้เครื่องนี้
เห็นไหมครับนี่ดู ต่อให้เยอะขนาดไหนนะครับนี่ ออกหมดนะครับแป๊บเดียวเองนะครับง่ายๆเลยดูมาเป็นชุดเป็นกองนะครับนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่อ่าลองดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ อ่าของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ง่ายๆเลย นะช่วงนี้ ราคาทองขึ้นทองแดงก็เยอะนะครับนี่ นะบดไปเลยหมุนไปเลยแค่นี้เอง เนี่ย
โอ้โห
อ่าง่ายๆเองเห็นไหมครับนี่ดูดิผ่ามาเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยจองเลยจองเลย
เนี่ยจองดิโหไปสั่งซื้อในตะกร้า TikTok นู่นเออผมไม่มีนี่เห็นไหมเนี่ยปกติใช้
โอ้จองเลย คุณกโดน
คัตเตอร์เห็นไหมครับปกติใช้คัตเตอร์นะ
โอเค
เนี่ยดูดิทั้งกองเนี่ยเก็บไว้เนี่ยเกือบปีแล้วกว่าจะกว่าจะหมดโอ้โหพอได้เครื่องนี้ไปผมบอกเลยสองวันหมดเรียบร้อย
ครับ ครับ มัน ใช้มีดมันปอกยากนะครับ
นะ สนใจนะครับจิ้มสินค้าที่ตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับ